กับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ สมาชิกวุฒิสภาครับจะขออนุญาตอภิปรายเพื่อจะมีข้อเสนอแนะ ต่อการ บรรลุเป้าหมายที่จะดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางสภาพัฒน์ครับที่เอกสารชุดนี้ได้ชี้ให้เห็นความชัดเจนว่าที่ผ่านมา พบว่าการบูรณาการนี้ไม่มีเลย นะครับแล้วก็มอง เค พี ไอ ตัวชี้วัดของหน่วยงานมากกว่าที่จะเป้าหมายของการพัฒนา กิจกรรมต่างๆซ้ำซ้อน ผมคิดว่านี่ท่านวิเคราะห์ได้ตรง นะครับและผมก็เห็นด้วย นะ วันนี้เราจะขออนุญาตอภิปรายที่จะเสนอแนะ ต่อกระบวนการที่จะทำเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมแล้วก็บรรลุ เป้าหมายตามแผนแม่บทนะครับ ผมใช้กรณีของ ประเด็นที่ สิบเอ็ด ตามแผนแม่บทก็คือการพัฒนาศักย ศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิตโดยเฉพาะเรื่องเด็กปฐมวัยเป็น ตัวเดินเรื่องที่จะศึกษาเรื่องนี้นะครับ ตามไปดูพบว่าอย่างนี้ครับผมคิดว่าขออนุญาตทบทวนไวๆแผนแม่บทเนี่ยตั้งต้นจริงๆคงเป็นเมื่อ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านนายกประกาศน่าจะเป็นจุดตั้งต้นของการที่มี strategic formation นะครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือ หลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการที่สำคัญที่สุดก็คือการนำไปปฏิบัติการ นะครับต่อเลยครับ มีมติครม.เมื่อวันที่สามธันวาคม นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับที่กำหนดผู้รับผิดชอบ ที่บอกว่าให้ไปทำแผน นะครับระดับสาม ให้ไปทำโครงการสำคัญที่จะสนับสนุนต่างๆและที่สำคัญคือทั้งหลายทั้งปวงเอาไปใส่ไว้ใน e-Menser เพื่อที่จะได้ติดตามกัน ผมคิดว่ากระบวนการนี้สำคัญมาก แล้วก็เป็นกระบวนการที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเดิน นะครับ คำถามคือว่า สี่ห้า ขั้นตอนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับสภาพัฒน์ก็วิเคราะห์ไว้แล้วครับว่า ดูเหมือนว่ามันไม่มีเลย มีกำหนดเจ้าภาพก็จริง แต่การทำแผนระดับสามก็ยังเป็นการทำแบบแยกส่วนกัน นะครับโครงการสำคัญเกิดขึ้นไหมยังไม่มี มีแต่โครงการย่อยๆ เอา e-Menser เข้าไปเป็นยังไงผมไม่แน่ใจนะครับขยะเต็มไปหมด โครงการเฉพาะประเด็นแผนแม่บทที่สิบเอ็ดเนี่ย มีถึง หกพันสี่ร้อย โครงการ ซึ่งผมคิดว่าอันนั้นน่าไม่ใช่น่าจะไม่ใช่กระบวนการติดตามประเมินผล ที่เป็นการทำงานตามยุทธศาสตร์ชาติแล้วล่ะครับ มันเยอะจนไม่รู้ว่าอะไรคือโครงการหลักสำคัญผมคิดว่านี่คือข้อค้นพบที่อยู่ในเอกสารนะครับ ผมเลยลองเข้าไปดูนะครับผมคิดว่าประเด็นสำคัญก็คือ มติครม.เมื่อวันที่สามเนี่ยกำหนดโดยเฉพาะเรื่องประเด็นศักยภาพคนนะครับ มีห้าประเด็นย่อยเนี่ยพบว่ามอบหมายหลายกระทรวง ผมจะโฟกัสไปที่ปฐมวัยนะครับที่มอบกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กรรมาธิการสาธารณสุขก็ตามดูเรื่องนี้ มันมีเรื่องวัยเรียนวัยรุ่นที่อยู่ในกระทรวงศึกษา กระทรวงแรงงานดูวัยแรงงาน นะครับผมคิดว่าปรากฏการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องบูรณาการกันเนี่ยคงไม่แตกต่างกันนะครับต่อครับ อีกแผนหนึ่งก็คือแผนที่สิบสามตรงนี้กระทรวงสาธารณสุขรับผิดชอบล้วนๆครับ ผมคิดว่าที่สำคัญและเป็นรูปธรรมและต้องขอบคุณสภาพัฒน์ก็คือการที่การจัดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการเมื่อวันที่ สิบหกธันวาคม นะครับเพื่อที่จะเอาผู้รับผิดชอบที่กำหนดเจ้าภาพไปแล้วเนี่ยลงไปไปคุยให้รู้เรื่องแล้วไปทำอะไรต่อ นะครับและมติครม.นี่ก็ชัดเจนครับผมขออนุญาตไปไวๆนะครับต่อแล้วครับ บอกว่าผู้รับผิดชอบต้องไปทำแผนประสาน ไปบูรณาการ ไปทำ ศึกษาตัวชี้วัด ไปประสานทำให้เกิดแผนระดับสามที่สำคัญคือทำให้เกิดโครงการสำคัญ นะครับ นะครับนอกจากนั้นครม.ก็ยังกำหนดอีกนะฮะว่า กรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ สำนักงบประมาณ จะต้องร่วมกันจัดทำโครงการสำคัญและนำไปสู่ การทำคำของงบประมาณปีหกสี่ ตรงนี้แหละครับที่ผมคิดว่า หลังจากตามดู นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นปัญหาพอสมควรว่ากระบวนการเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้น ไม่มีการประชุมของผู้รับผิดชอบ หน่วยงานหลักเจ้าภาพนะครับกรรมการยุทธศาสตร์ชาติสำนักงบประมาณก็ไม่ได้มองเรื่องนี้อย่างจริงจัง กระบวนการงบประมาณยังเป็นแยกส่วนเหมือนเดิมครับ ประเด็นสำคัญคือยังเป็น ตามกรมกอง สำนักงบประมาณมองเรื่องนี้หรือยังเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะต้องตามไปดูในยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณว่า มองการจัดสรรงบประมาณเป็นแผนแม่บทหรือยังมองเป็นหน่วยงาน ดีเฟนกันเป็นหน่วยงานหน่วยงานผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นหลัง นะครับตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาว่า กระบวนการแปลงแผนแม่บทไปสู่การปฏิบัติน่าจะ ยังไม่เต็มประสิทธิภาพมากนักต่อครับ อันนี้ก็คงเช่นเดียวกันเป็นที่มาของการนำโครงการ หกเจ็ดพัน โครงการ ใส่เข้าไปใน e-Menser แล้วก็ทำให้การตามเนี่ยมันเป็นการตามโครงการยิบย่อยต่อครับ ประเด็นที่สำคัญครับในปีหกสี่เนี่ย กระบวนการชี้แจงเกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่กระบวนการงบประมาณปีหกสี่มันเดินเลยไปมากแล้ว เพราะฉะนั้นข้อค้นพบก็คือคำของงบประมาณปีหกสี่ แผนงานโครงการสำคัญยังเป็นเหมือนเดิม นะครับยังไม่ได้มีการไปประชุมเจ้าภาพยังไม่ได้ประชุมจริงจัง สำนักงบยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ให้เป็นงบประมาณแบบแผนแม่บทเลย อันนี้ก็คงเป็นที่รับทราบกันได้เนื่องจากระยะเวลามัน ยังไม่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 เหมาะสมสอดคล้องกันมากนัก คำถามคือปีงบประมาณหกห้า ที่เรากำลังจะพิจารณาคำของงบประมาณที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วเนี่ย กระบวนการนี้มันเกิดขึ้นไหม ผมลองตรวจสอบนะครับซึ่งอาจจะเป็นเฉพาะแผนนี้แผนที่สิบเอ็ดแผนเดียว กระบวนการนั้นก็ไม่มีครับท่านประธานครับ ยังทำงานเหมือนเดิม นะครับหน่วยงานก็ยังเอาแผนงานโครงการใส่บล็อกใส่กล่องเหมือนเดิมแล้วก็พิจารณาแยกๆส่วนเหมือนเดิม ปีหกห้าซึ่งกำลังจะผ่านสภาเราในสัปดาห์หน้าเนี่ย ยังคิดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น ก็คงเห็นชัดเจนครับว่าการทำงานในปีหกห้า ยังคงทำงานเหมือนเดิม คำถามที่เราจะต้องตั้งร่วมกันคือแล้วปีหกหกแล้วครับ ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย นะครับมันควรจะทำงานอย่างไงผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เราอาจจะต้อง หาข้อสรุปร่วมกันแล้วก็ตรงนี้คงเป็นข้อเสนอแนะของผมในสไลด์สุดท้ายนะครับ ทีนี้ในช่วงตรงนี้ผมขออนุญาตวิเคราะห์นิดเดียวครับเพื่อให้ท่านเห็น โดยเฉพาะเอาประเด็นของเด็กปฐมวัยนะครับมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากมีแผนแม่บทแล้วเนี่ยนะครับต่อเลยครับ ตามไปดูนะครับเพราะว่าการทำงานเด็กปฐมวัยมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องสองฉบับซึ่งยังทำงานอยู่ มีพรบการพัฒนาเด็กปฐมวัยปีหกสอง ตั้งกรรมการนโยบายขึ้นให้เลขาธิการสภาการศึกษาเป็นเลขา มีพระราชบัญญัติส่งเสริมพัฒนาเด็กเยาวชนปีห้าสิบ มีกรรมการเหมือนกันฮะ แล้วก็ให้อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนของพม.เป็นเลขา มติครม.เมื่อวันที่สามธันวามอบกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานเจ้าภาพ มีสามหน่วยงานที่กำลังมารุมมาตุ้มทำเรื่องนี้คำถามคือแล้วทำงานยังไง ผลลัพธ์ก็ออกมาแล้วนะครับว่าต่างคนอย่างอยู่ต่างทำกันอยู่ นะครับมีแผนกี่แผน ต่อครับ แผนที่เห็นมีทั้งแผนพัฒนาเด็กเยาวชนตามพรบเด็ก มีแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยซึ่งเพิ่งผ่านความเห็นชอบของครม.ไปเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้เอง นะครับแล้วก็มีบันทึกความตกลงสามอันนี้ ผมลองตามดูกับผู้ปฏิบัติงานผู้รับผิดชอบครับ ก็พบว่าต่อเลยครับ ตัวอย่างนะครับ ในแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ย มียุทธศาสตร์หนึ่งในเจ็ดนะครับข้อสี่บอกว่าจะต้องพัฒนาระบบและกลไกสำหรับเรื่องข้อมูลข่าวสาร เขาบอกผู้รับผิดชอบหลักครับพม.กระทรวงดิจิทัลมทสทสทอปทและกสศ มีผู้รับผิดชอบรอง คำถามคือว่าแล้วตกลงใครเป็นผู้รับผิดชอบหลัก ใครจะเป็นคน พัฒนาโครงการสำคัญเรื่องนี้ซึ่งขาดไป ผู้ปฏิบัติงานเห็นว่าควรจะมีระบบข้อมูลข่าวสารด้านเด็กปฐมวัยให้สำเร็จภายในห้าปี โครงการนี้น่าจะเป็นโครงการสำคัญ แต่คำถามว่าแผนพัฒนาเด็กเขียนไว้อย่างนี้ ตกลงใครรับผิดชอบ จะมีงบประมาณไหม หรือว่างบประมาณอันนี้แต่ละ กรม ไปดีเฟนเอาเองกับ สำนักงบประมาณ จะมีแผนงานจะมีกรอบงบประมาณสำหรับเรื่องนี้ไหมรวมทั้งเงื่อนระยะเวลา ผู้ปฏิบัติงานบอกจะมีกี่คณะไม่ว่าละครับประชุมกันได้อยู่แล้วแต่ขอชัดเจนได้ไหมว่า ถ้าเราจะทำแผนปฏิบัติราชการ ของแต่ละส่วนราชการเนี่ยมันควรจะมีแผนใหญ่ไหมที่จะบอกทิศทาง ของการไปให้มันชัดเจน ทั้งในแง่ของโครงการสำคัญเงื่อนเวลา และกรอบงบประมาณผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญที่จะต้องพูดจากันนะครับต่อครับ นะครับมติครม.ก็บอกไว้แล้วครับว่า คณะ กรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติซึ่งวันนี้ท่านมาด้วย สำนักงบประมาณ สภาพัฒน์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมาทำเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง คำถามคือมันมีไหมครับกระบวนการนี้ กระบวนการนี้ไม่มีตัวอย่างเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างก็คือเรื่องข้อมูลข่าวสารก็จะเห็นว่า เขียนเอาไว้เป็นแผนแต่เวลาแปลงเป็นแผนปฏิบัติการ ไม่ชัดเจน เลยมีข้อเสนออย่างนี้ครับ มีข้อเสนอในสไลด์สุดท้ายเป็นสี่ประการครับ เป็นไปได้หรือไม่ว่า ในปีประมาณหกหกคำของงานหกหกซึ่งกำลังจะเข้ามาเนี่ย คณะทำงานคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติคณะที่สาม สำนักงบประมาณสภาพัฒน์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมทั้งหลายตามกฎหมายที่มีอยู่เนี่ย ทำเรื่องนี้กันอย่างจริงจังได้ไหม กำหนดแผนงานที่เป็นรูปธรรมกำหนดโครงการสำคัญจริงๆรวมทั้งระยะเวลา และที่สำคัญคือกรอบงบประมาณ ตัวอย่างที่ผมยกเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าจะต้องพัฒนาข้อมูลข่าวสารจริงๆและถือว่าเป็นโครงการสำคัญจริงๆเรื่องนี้จะมีเงินให้เท่าไหร่ครับพม.จะเป็นแกนหรือเปล่า ถ้าใช่ผมคิดว่าคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์สำนักงบสภาพัฒน์รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้ามีการคุยเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วออกแผนปฏิบัติการจริงๆน่าจะเป็นรูปธรรมที่จะเดินได้ ข้อสองครับ งบประมาณที่จะทำภายใต้แผนแม่บทนี้ สุดท้ายยังไงครับแยกแยกกันอยู่ตามกรม หรือว่ามีกรอบงบประมาณตามแผน เรามีข้อเสนอว่าเป็นไปได้ไหม ที่จะมีแผนงบประมาณตามแผนมากกว่าแผนงบประมาณตามกรม ข้อที่สามฮะโครงการสำคัญที่ถูกระบุโดยคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์กับที่จะกัดจัดให้มีการประชุมเกิดขึ้นเนี่ย ดึงออกมาเป็นโครงการสำคัญซึ่งไม่ควรมากครับ น่าจะสักไม่เกินสิบโครงการต่อแผนแม่บท มากกว่าที่จะตอนนี้มี หกพันสี่ร้อย โครงการเพราะฉะนั้นเราตามกันจริงๆสิบโครงการพอไหม นะครับและสุดท้ายซึ่งผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญแล้วขาดหายไป เรามีแต่แผนปฏิบัติราชการ ของกรม แต่คนทำงานจริงมันอยู่ที่จังหวัดฮะอยู่ในพื้นที่ นะครับเป็นไปได้ไหมที่จะต้องมีแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดและที่สำคัญที่เรา เมื่อสักครู่นี้คุณหมอเจตพูดถึงไว้มากพอสมควรก็คือกทม ซึ่งไม่มีกรมใดเข้าไปจัดการเรื่องนี้ ควรจะมีแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดและกทมหรือไม่ที่สอดคล้องกับ โครงการสำคัญที่ผมลองยกตัวอย่างไว้เมื่อสักครู่ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นข้อเสนอที่ผมอยากจะเรียนท่านเลขาสภาพัฒน์นะครับในฐานะที่เป็นทั้งเลขาของทุกๆคณะ เป็นไปได้หรือไม่ว่าในปีงบประมาณหกหก คำของประมาณหกหกซึ่งกำลังจะเริ่มดำเนินการ ทำมติครม.เมื่อสามธันวาคมหกสองให้เป็นจริงเป็นจัง โดยจัดให้มีประชุมอย่าปล่อยให้หน่วยงานเข้าไปจัดเองเลยครับไม่มีทางหรอกครับ ด้วยวัฒนธรรมข้าราชการไทยคงไม่สามารถที่จะจัดเรื่องนี้ได้เพราะฉะนั้นสภาพัฒน์จัดเองเลยได้ไหมฮะ ร่วมกับกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ ระบุให้ชัดว่าอยากเห็นอะไรแน่แผนปฏิบัติราชการห้าปีของแผนแม่บท ตรงนี้ถ้าสำนักงบคอมมิตเรื่องกรอบงบประมาณด้วยผมคิดว่า สิ่งที่เราอยากเห็นแผนแม่บทเดินไปอย่างเป็นรูปธรรมในยี่สิบปีหรือในห้าปีแรกของ แผนพัฒนา แผนยุทธศาสตร์ชาตินี้น่าจะเป็นความจริงครับขอบคุณครับท่านประธานครับ